ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกนิษฐาและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ท่านรองคะ เบื้องต้นนะคะอยากทราบว่าทางตำรวจนครบาลเองได้มีการเตรียมกำลังในการดูแลความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะออกมาเคลื่อนไหวในระยะนี้ ได้มีการเตรียมกำลังไว้อย่างไรบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ท่านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เวตานะครับ ท่านจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจปกติในการรักษาความสงบเรียบร้อยไว้เตรียมพร้อมทุกประการพร้อมที่จะรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมในในทุกๆด้านครับ
ค่ะ แล้วจะดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดจากเหตุการณ์ชุมนุมเนี่ยค่ะ จะมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรบ้างคะ
ครับแน่นอนครับกลุ่มผู้กระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกรายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการติดต่อผู้เสียหายในแต่ละด้านถ้าเป็นหน่วยราชการใดๆหรือว่าเป็นเอกชนหรือแม้กระทั่งเป็นทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและสอบสวนควบคุมโดยท่านพลตำรวจตรีสุขุล พรหมายนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีกับกลุ่มผู้กระทำผิดในทุกๆรายที่เกิดขึ้นในเขตกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ ทางตำรวจได้มีการดำเนินการติดตามตรวจสอบอย่างไรบ้างคะ มีการปล่อยข่าวปลอมต่างๆเนี่ยค่ะ เพื่อจงใจสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ครับในการปล่อยข่าวปลอมนะครับหรือ fake news ก็คงจะเป็นการหนึ่งในกระบวนการโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อสร้างความสับสนสร้างความเข้าใจผิดสร้างความแตกแยกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกลียดชังเจ้าหน้าที่ของรัฐและจากนั้นเนี่ยมาหันหันเข้ามาร่วมกระบวนการกับกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้นนะครับอย่าง
ค่ะ
คุณนิษฐาครับเมื่อสองสามวันนี้เนี่ยมีการนำภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการทุบตีรถประชาชนนะครับทุบตีกระจกรถแล้วก็มีการพยายามทำลายรถของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นภาพเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อปีห้าหกแต่พยายามติดแฮชแท็กนะครับหรือใช้คำพูดหรือใช้สื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับก็ตรงนี้นะครับเป็นข่าวปลอม นะครับหรือว่ามีการนำภาพผู้เสียชีวิตจากที่หนึ่งที่ใดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาเนี่ยได้มีการนำภาพผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับชนท้ายรถน้ำของกรุงเทพมหานคร นะครับมาแล้วก็ ขึ้นข้อความว่าเด็กช่างกลโดนยิงหัวเสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะครับพอพี่น้องประชาชนเห็นก็คิดว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับก่อให้เกิดความเกลียดชังเกิด
ค่ะ
ความโกรธแค้นและเข้ามาร่วมกระบวนการผู้ชุมนุมนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็ในทั้งสองกรณีเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์เพื่อเอ่อ ดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ดำเนินการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะมีโทษยังไงบ้างอะคะ
ครับก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมาตราสิบ
ค่ะ
มาตรา สิบสี่ นะครับการนำเข้านะครับหรือการนำเสนอข้อมูลใดๆนะครับที่การบิดเบือนนะครับเป็นข้อมูลเท็จ มีการตัดแต่งอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนเนี่ยจะเป็นความผิดตามมาตรา สิบสี่ นะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งต่อผู้ที่โพสต์หรือผู้ที่แชร์นะครับในส่วนนี้ก็จะมีความผิดเช่นเดียวกันครับ
ค่ะท้ายนี้ท่านมีอะไรที่จะฝากถึงประชาชนนะคะที่จะใช้เส้นทางในช่วงที่มีการออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะอย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
ครับก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับและ จะต้องผ่านมาบริเวณที่ผู้ชุมนุมนะครับมีการประกาศเคลื่อนไหว การชุมนุมนะครับขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางเพราะว่าท่านจะต้อง ไม่ต้องเสียเวลากับการกับรถติดโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับบางกลุ่ม นะครับจะมีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความรุนแรงนะครับมีการใช้อาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังกระติกนะครับระเบิดควันระเบิดเพลิงแล้วก็ประทัดยักษ์นะครับรวมทั้งพลุดอกไม้ไฟเนี่ยที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งท่านอาจจะเข้าไปในบริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่อาจจะได้รับลูกหลงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงทางดังกล่าวได้นะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับในกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆที่อาจจะเป็นต้องผ่านเส้นทางนั้นๆท่านสามารถสอบถามเส้นทางการจราจรหรือเส้นทางลัดหรือเส้นทางที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีจำนวนไม่มากนักที่สายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับหรือ Facebook นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดของบกตรด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลในเช้าวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณกนิษฐาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ